สัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสรณะ เป็นผู้มีศีล มีการศึกษาและปฏิบัติธรรม ปรารถนาเพื่อจะตรัสรู้ วันนี้ได้โอกาสอันประเสริฐ ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มากระทำกิจ เข้าเฝ้า ในถิ่นอันประเสริฐนี้ ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ไม่ทรงละ นั้นคือ ที่ปฐมเทศนา ในที่นี้ เรียกว่า ธรรมอะไรคะ ธัมเมกขสถูป ซึ่ง ผู้บำเพ็ญบารมี แสนกัป อันประกอบด้วย ในยุคนี้ คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้บำเพ็ญบารมี มาเพื่อการตรัสรู้ เป็นบุคคลแรก ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อม คุณอันประเสริฐ ของท่านที่ได้บำเพ็ญบารมีมา เพื่อกระทำกิจ ในการแทงตลอด ในอริยสัจสี่ เป็นบุคคลแรก ในลำดับต่อมา คือใครคะ ท่านพระ เอ่อวัปปะ ท่านพระภัททิยะ ท่านพระมหานามะ ท่านพระอัสสชิ